เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเทรนด์ AI ที่สำคัญที่สุดที่คาดว่าจะเข้ามาเปลี่ยนโลกของเราเลยนะครับ ภายในปี 2026 นี้แหละครับ เตรียมตัวให้พร้อมกันเลย เพราะเรื่องราวข้างหน้าเนี่ยน่าตื่นเต้นมากๆครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือสิ่งที่เรากำลังเห็นกันอยู่นี่ มันไม่ใช่แค่เทรนด์ธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันคือการปฏิวัติทางเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าเร็วที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ดูสิครับ จากภาพนี้จะเห็นชัดเลยว่า AI มันก้าวกระโดดไปไกลขนาดไหน จนตอนนี้เนี่ยสามารถทำงานที่ซับซ้อนมากๆ ได้เทียบเท่า หรือบางทีอาจจะดีกว่ามนุษย์เราไปแล้วด้วยซ้ำ แล้วไอ้ความก้าวหน้าที่มันรวดเร็วมากๆ นี่แหละล่ะครับ ที่จุดประกายให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ยุคตื่นทองของ AI ขึ้นมา คือตอนนี้บรรดายักษ์ใหญ่สายเทคโนโลยีเนี่ยกระโดดลงมาในสนามแข่งกันแบบเต็มตัวเลยค่ะ แข่งกันดุเดือดมากๆ เพื่อที่จะเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมนี้ให้ได้ ทีนี้ภาพการแข่งขันมันเป็นยังไง ลองมาดูกันครับ ทางซ้ายมือเนี่ยเราจะเห็นกราฟที่แสดงประสิทธิภาพของโมเดล AI ที่พุ่งทะยานขึ้นแบบ โอ้โห ก้าวกระโดดมากๆ ส่วนตารางทางขวาเนี่ยมันก็เหมือนกับ leaderboard เลยครับ ที่โชว์ว่าใครนำใครอยู่ตอนนี้ ซึ่งแต่ละบริษัทก็พยายามจะแซงหน้ากันตลอดเวลา มันเลยทำให้ทุกอย่างยิ่งพัฒนาเร็วขึ้นไปอีก เหมือนติดจรวดเลยแหละครับ แต่พอทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็ซับซ้อนขนาดนี้คำถามสำคัญก็คือแล้วทั้งหมดนี้ มันกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนกันแน่ เพื่อให้เราไม่หลงทางในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้นะครับ เราก็ต้องมีแผนที่นำทางกันสักหน่อย และนี่ก็คือแผนที่ที่ว่าครับ มันชี้ให้เราเห็น 8 เทรนด์สำคัญ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของ AI ภายในปี 2026 แต่เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันใน 3 ธีมหลักๆ ที่สำคัญที่สุดกัน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ธีมแรก การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งแรกกันเลยดีกว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างแรกเลยก็คือ AI เนี่ยจะไม่ได้เป็นแค่คู่สนทนาของเราอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันกำลังจะอัปเกรดตัวเองขึ้นไป เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถคิดเอง และลงมือทำเองได้เลย มันหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าวิธีการที่เราคุยกับ AI จะเปลี่ยนไปเลยครับ จากเดิมที่ต้องสั่งเป็นขั้นๆ ต่อไปเราแค่บอกเป้าหมายสุดท้ายไปเลย เหมือนกับเราแค่บอกว่าอยากได้อะไร ที่เหลือ AI จัดการให้หมดเลยครับ ให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกดูว่าเราแค่บอกผู้ช่วย AI ไปว่า ช่วยหาตั๋วเครื่องบินไปกลับโอซาก้าที่ถูกที่สุดให้หน่อยสำหรับทริป 1 สัปดาห์ในปีหน้า แค่นั้นเลยครับ ที่เหลือ AI จะไปค้นหา เปรียบเทียบราคา แล้วก็เอาตัวเลือกที่ดีที่สุดมาเสนอให้เราเองเลย สะดวกมาก แล้วมันก็ทำได้มากกว่านั้นอีกนะครับ คือมันสามารถเข้าไปควบคุมเว็บเบราว์เซอร์เพื่อวางแผน road trip ที่ต้องแวะหลาย ๆ ที่ให้เราได้เลยนะ คือมันจะไปหาเลยว่ามีที่ไหนน่าสนใจบ้าง แล้วก็วางแผนเส้นทางทั้งหมดบน Google Maps ให้เราเสร็จสรรพ นี่แหละครับที่แสดงให้เห็นว่า AI กำลังจะกลายเป็นเหมือนมือขวาของเราบนโลกดิจิทัลจริง ๆ ทีนี้มาถึงธีมที่ 2 กันบ้างครับ เรื่องนี้จะเกี่ยวกับวิธีการทำงานของเราโดยตรงเลย เพราะความสัมพันธ์ระหว่างคนกับงานเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อ AI เข้ามาทำหน้าที่เหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานคนใหม่ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า Co-pilot นั่นเองค่ะ มีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นชัดเลยนะครับว่า ในที่ทำงานเนี่ยบทบาทสำคัญที่สุดของ AI กำลังจะกลายเป็นที่ปรึกษาและผู้สอนของเราครับ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการเขียน การหาข้อมูล และการสื่อสาร ดังนั้นโฟกัสมันกำลังเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากที่เคยกลัวว่าจะโดน AI แย่งงาน ไปสู่การทำงานร่วมกันแทน ดังนั้นนะครับประเด็นสำคัญเลยก็คือ อาชีพที่เน้นเรื่องความรู้และการสื่อสารเนี่ยจะเห็นผลกระทบชัดที่สุดเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่างาน routine งานซ้ำๆในสายงานพวกนี้ AI สามารถเข้ามาช่วยจัดการได้ดีมากๆเลยครับ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ล่ะครับ ที่จะทำให้เรามีเวลามากขึ้น ในการไปโฟกัสกับทักษะที่เป็นของมนุษย์จริง ๆ อย่างเช่น การวางกลยุทธ์ระดับสูง ความคิดสร้างสรรค์ หรือความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น พูดง่ายๆก็คือ AI จะมาช่วยจัดการในส่วนของอะไร ส่วนเราจะได้ไปคิดเรื่องทำไมและอย่างไรแทนครับ ทีนี้พอ AI มันมีพลังมหาศาลขนาดนี้ มันก็นำเรามาสู่ธีมที่ 3 ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและเร่งด่วนมากๆ นั่นก็คือ เราจำเป็นต้องสร้างกฎกติกา หรือราวกั้นให้กับเทคโนโลยีที่ทรงพลังขนาดนี้ครับ ก่อนที่มันจะเปลี่ยนสังคมของเราไปแบบที่เราควบคุมไม่ได้ ไทม์ไลน์นี้แสดงให้เราเห็นถึงความเสี่ยงที่มันเพิ่มขึ้นตามเวลาเลยครับ คือตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นไปเนี่ย ศักยภาพของ AI ในการบิดเบือนข้อมูลหรือสร้าง Deepfake ที่มันเนียนมากๆเลยครับ จะกลายเป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อความไว้วางใจในสังคมเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นความท้าทายใหญ่ที่ต้องมีกติกาชุดใหม่เข้ามาจัดการครับ แล้วทางออกคืออะไร ก็คือการสร้างความไว้วางใจใน AI ขึ้นมาครับ ซึ่งมันประกอบไปด้วยหลายส่วนเลยนะ อย่างแรกคือต้องมีการกำกับดูแลเชิงจริยธรรมที่ชัดเจน มีคนรับผิดชอบ ต่อมาคือเรื่องลายนามดิจิทัล เพื่อให้เราตรวจสอบได้ว่าคอนเทนต์ไหนจริง คอนเทนต์ไหน AI สร้าง แล้วก็ต้องมีความโปร่งใส เพื่อให้เราเข้าใจได้ว่า AI มันคิดหรือตัดสินใจยังไง และสุดท้ายคือต้องมีความเป็นธรรม พยายามขจัดอคติต่างๆ ออกไปจากระบบให้ได้มากที่สุดครับ โอเคครับ มาถึงตรงนี้เราเห็นภาพแล้วว่า AI กำลังจะกลายเป็นทั้งผู้ช่วยที่ทำอะไรเองได้ เป็นเพื่อนร่วมงานของเรา และก็เป็นเทคโนโลยีที่ต้องมีกฎกติกาที่ชัดเจน ทีนี้คำถามสำคัญสุดท้ายก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบกับชีวิตของเราแต่ละคนยังไงล่ะครับ ในสภาพแวดล้อมใหม่แบบนี้นะครับ คุณสมบัติส่วนตัวที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ สิ่งที่เรียกว่า Digital Resilience หรือความสามารถในการปรับตัวในโลกดิจิทัลครับ มันคือทักษะในการปรับตัวเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆ กับ AI ที่ทรงพลังนี้ให้ได้นั่นเอง
ซึ่งความสามารถในการปรับตัวที่ว่านี้ มันก็มีเสาหลักอยู่ 5 ข้อด้วยกันครับ 1. คือต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่อง AI รู้ว่ามันทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ 2. คือต้องมีความรู้ด้านข้อมูล คือต้องวิเคราะห์และตรวจสอบข้อมูลเป็น 3. คือต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อยู่เสมอ 4. คือต้องมีสุขอนามัยในโลกไซเบอร์ที่ดี รู้จักป้องกันข้อมูลของตัวเอง และสุดท้ายข้อ 5 คือต้องมีกรอบคิดเชิงจริยธรรม ใช้เทคโนโลยีอย่างมีความรับผิดชอบ เสาหลักทั้ง 5 ข้อนี้แหละครับ ที่จะเป็นรากฐานสำคัญ ให้เราก้าวไปข้างหน้าในยุค AI ได้อย่างมั่นคง
และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันนะครับว่า ในวันที่ AI สามารถทำงานด้านเทคนิค และการวิเคราะห์ต่างๆ แทนเราได้เกือบหมดแล้ว ทักษะอะไรของมนุษย์ที่จะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดคำตอบก็อาจจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ การคิดเชิงวิพากษ์และความฉลาดทางอารมณ์ เพราะสิ่งเหล่านี้แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เรายังคงเป็นมนุษย์ และเป็นสิ่งที่ AI ไม่มีวันแทนที่ได้อย่างแท้จริง